สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วันนี้เราจะสร้างตัวอย่างนี้นะครับ ให้กลายเป็นไฟล์ เอ็ม คิว ไฟว์ สำหรับนำไปใช้งานบนแพลตฟอร์ม MetaTrader ไฟว์ ใครนะครับที่ได้รับไฟล์ เอ็ม คิว สี่ ไป เอ็ม คิว โฟร์ ไป สามารถแปลงได้โดยการใช้เมนู Converter แต่วันนี้เราจะสร้างเองเลยครับ สร้างใหม่เลยนะ อี เอ ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ตัวที่เราคัดออกมาจาก สองร้อย ตัวนะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจที่เรานำมาสร้างเป็นไฟล์ เอ็ม คิว ไฟว์ ใช่ไหมครับ มันน่าสนใจอย่างไรครับ ผู้เรียนสังเกตจากรูปภาพนะครับ อี เอ ตัวนี้ในกระบวนการแก้ไม้ ยกตัวอย่างเช่น เปิดไม้ sell ไม้แรกแล้วราคาวิ่งขึ้น ระยะ grid เบื้องต้นที่เราตั้งไว้คือ หกสิบ pip ใช่ไหมครับ มันจะเปิดไม้ที่สองนะครับ ที่ระยะ grid หกสิบ pip ด้วยขนาด lot size เพิ่มขึ้น สอง เท่า จากจุดศูนย์หนึ่งเป็นจุดศูนย์สอง แต่ถ้าหากราคายังขึ้นต่อครับ ไม้ sell ที่เปิดจะเปิดด้วยขนาด lot size จุดศูนย์สี่ และระยะ grid ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ pip เห็นไหมครับ ระยะ grid เพิ่มขึ้น สอง เท่า ถ้าไม้ต่อไปล่ะ ไม้ที่สี่ล่ะครับ ระยะ grid ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบ pip และก็ขนาด lot size ก็จะเป็นจุดศูนย์แปด ไม้ที่ห้า ขนาด lot size เป็นจุดหนึ่งหก และระยะ grid ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ไม้ต่อไปก็เพิ่มขึ้น สอง เท่า ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ กระบวนการแก้ไม้จะมีไม้สะสมไม่มาก ก็เป็นความปลอดภัยอีกรูปแบบหนึ่ง น่าสนใจนะครับ เราเรียนเรียกตัวอย่างนี้ว่า Dynamic Grid Distance and Auto Lot Size เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเขียน อี เอ ตัวนี้กันอย่างไร และนำไปใช้งานในแพลตฟอร์ม MetaTrader ไฟว์ กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู Constant และ Variable ของ อี เอ กันก่อนนะครับ Constant ของ อี เอ มีอยู่ สิบสาม ตัวนะครับ อี เอ name เก็บชื่อของ อี เอ Lot นะครับ ขนาด lot size เริ่มต้น จุดศูนย์หนึ่ง Minimum Wick Size นะครับ สี่สิบ นี่คือหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะเช็คไส้เทียนด้านบนไส้เทียนด้านล่างก่อนเปิดไม้ buy ไม้ sell นะครับ Candle Size ก็คือขนาดของแท่งเทียนที่เราให้ความสนใจ หนึ่งร้อย pip เนี่ยนะครับ มันเหมาะสมกับทอง Time Frame หนึ่ง นาทีนะครับ ถ้าท่านใช้ Time Frame ใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาด Candle Size ของแท่งเทียนที่เราให้ความสนใจก็ต้องใหญ่ตามนะครับ Grid Distance หกสิบ pip อันนี้เหมาะกับ Time Frame หนึ่ง นาทีนะครับ ในการเปิดไม้แก้ไม้แรกนะครับ Lot X สอง อันนี้คือเวลาเราต้องการจะเพิ่มขนาด Lot Size ในการแก้ไม้ไม้ต่อไปเนี่ย ท่านต้องการจะเพิ่มกี่เท่า ถ้าท่านต้องการเพิ่มแค่ หนึ่งจุดห้า เท่า ก็เปลี่ยนจาก สอง เป็น หนึ่งจุดห้า หรือต้องการให้ออกขนาด lot size เท่ากันทุกไม้ ก็เปลี่ยนจาก สอง เป็น หนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าผู้เรียนเข้าใจนะครับ ปรับแก้พารามิเตอร์ ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนได้เลยนะครับ Close Money ห้า ยู เอส ดี นะครับ ปิดกำไรที่ ห้า เหรียญ ไม่ว่าจะเป็น follow trend หรือ reverse trend นะครับ adjust distance ก็คือการปรับระยะ grid ที่เราต้องการ เปิดไม้แก้ไม้แรก หกสิบ pip ใช่ไหมครับ ไม้ที่ สอง ต้องการเพิ่ม สอง เท่าไหม adjust distance ก็คือคูณ สอง ก็คือก็คือเลข สอง ใช่ไหมครับ ก็เป็น ร้อยยี่สิบ ถ้าท่านต้องการให้ระยะ grid คงที่ก็ adjust distance เปลี่ยนเป็น หนึ่ง เห็นไหมครับ โหมด buy โหมด sell ค่าเริ่มต้นเป็น true data type เป็น boolean true ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าท่านต้องการจะเปิดไม้ buy นะครับ โหมด buy เป็น true ถ้าต้องการจะเปิดไม้ sell โหมด sell เป็น true แต่ถ้าท่านเล่นตามเทรนใช่ไหมครับ up trend ปิดไม้ sell down trend ปิดไม้ buy เป็นต้นนะครับ back test mode ถ้าต้องการจะจะ back test ให้ไวขึ้น เราก็จะเปลี่ยน back test mode เนี่ยจาก false เป็น true เพราะบล็อกที่ไม่มีนัยยะในการ back test เช่นพวก bucket of position บล็อก comment นะครับบล็อกพวกนี้เราจะปิดให้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการทำงานภายใต้บล็อก back test mode นั่นเองนะครับ ต่อมา volume upper limit อันนี้สำคัญ ถ้าท่านต้องการจะจำกัดขนาด lot size นะครับ เวลาออกไม้ buy ไม้ sell เนี่ยนะครับ ท่านก็ใส่ตัวเลขนี้ลงไป ใส่เพื่ออะไรครับ ป้องกันการเกิดล็อตกระโดด สาเหตุที่เราไม่พึงประสงค์นั่นเองใช่ไหมครับ cut loss money นะครับ เวลาเราเทรดเราก็ต้องมีจุด cut loss ด้วยว่าเราจะยอมสู้ได้ไม่เกินเงินเท่าไหร่นะครับ ที่จะยอมขาดทุนใช่ไหมครับ ก็ใส่ไปด้วย อย่างตัวนี้ผมใส่เป็นแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ fix volume ไปเลยนะครับว่าลบ สามพัน เหรียญนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ อันนี้คือ constant ที่เราสามารถปรับแก้ได้ใน property บน MetaTrader ไฟว์ ส่วน variable มี เก้า ตัวนะครับ เดี๋ยวใช้งานอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ต่อมานะครับ มาดู area ที่ หนึ่ง ของการเปิดไม้แรก เราจะเปิดไม้แรกเราพิจารณาอะไรครับ ว่าเป็น up trend หรือ down trend หรือ sideway ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น up trend โหมด buy เท่ากับ หนึ่ง เห็นไหมครับ เราตั้งโหมด buy เป็น true เราก็เปิดไม้ buy ได้ ดูยังไงครับ ดู time frame ใหญ่ครับ ดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ ถ้าท่านเทรด time frame หนึ่ง นาทีใช่ไหมครับ ถ้าท่านเปิดโหมด buy เป็น true ก็เปิดไม้ buy ได้ จะพิจารณาเงื่อนไขการเปิดไม้ buy ดังนี้ เป็นการเปิดไม้แรก เราใช้บล็อก no position มาเช็คก่อนครับ ว่าตอนนี้ไม่มีการเปิดไม้ buy นะครับ no position filter by type เลือก buy ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy เราจะเช็คคุณลักษณะของแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ ว่ามันเป็น pattern แท่งเทียนแบบที่เราสนใจไหม เช่น มาดูบล็อก single candle template บล็อกนี้ก่อนนะครับ ผมตั้งว่าแท่งเทียนก่อนหน้าคือ candle ไอ ดี หนึ่ง candle type จะเป็น bear candle ก็ได้ bull candle ก็ได้ ผมเลือก both ใช่ไหมครับ เป็นขาขึ้นก็ได้ขาลงก็ได้นะครับ แท่งเทียนแท่งนั้น ผมสนใจไส้เทียนด้านบนไหม upper wick size ผมไม่สนใจ ผมเลือก I don't care เห็นไหมครับ ส่วนไส้เทียนด้านล่าง lower wick size ผมสนใจ ผมสนใจนะครับ ผมเลือกเงื่อนไขเป็น from วงเล็บ at least คืออย่างน้อย อย่างน้อยต้องมีขนาด Minimum wick size ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ ไส้เทียนด้านล่างต้องยาวนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้เทียบกับอะไรครับ เทียบกับ candle size นะครับ candle size ก็คือไส้เทียนด้านบน บวก body บวกไส้เทียนด้านล่าง เห็นไหมครับ อันนี้เราเรียกว่า candle size และ candle size เท่าไหร่ที่เราสนใจ เราก็กำหนดลงไปครับ total candle size is at least อย่างน้อยก็คือ ร้อย pip สำหรับ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยถ้าเราเจอแท่งเทียนที่มีไส้เทียนด้านล่างยาวๆ เราจะให้ความสนใจละ ต่อมา มีแท่งเทียนรูปแบบไหนอีกที่เราจะให้ความสนใจในกรณีจะเปิดไม้ buy Candle ไอ ดี หนึ่ง เป็น Bull Only เป็นแท่งเทียนขาขึ้นใช่ไหมครับ โดยมี Upper Wick Size อยู่ในดวงในในผมเลือกเป็น between from to ก็คืออยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ lower wick size between อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่า body ต้องใหญ่มากใช่ไหมครับ ส่วนส่วนไส้เทียนด้านบนด้านล่าง จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และ candle size ที่เราให้ความสนใจก็คือไม่ต่ำกว่า ร้อย pip นั่นเองนะครับ เอาบล็อก or จาก controlling block มา เงื่อนไขฝั่งซ้าย เงื่อนไขฝั่งขวา เงื่อนไขไหนเป็นจริงก็ได้นะครับ มันก็จะทำงานต่อไปทำงานต่อไปเราจะเปิดไม้ buy เลยนะครับ บางคนบอกอาจารย์แบบนี้เราน่าจะกรองเทรนหน่อยไหมอ่า เช่น อยู่เหนืออะไรครับ เส้นค่าเฉลี่ยเป็นต้นน่าสนใจนะครับ ลองใส่ลงไปก็ได้ ราคาเปิดไม้ buy ไม้แรกต้องเปิดตอนเลยครับ ราคาอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบ ราคาเปิดไม้ sell ไม้แรกอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอ่ะดูต่อนะครับ เราจะเปิดไม้แรกเนี่ยเรานำ once per bar มา เพราะเราต้องการเปิดแค่ไม้เดียวใช่ไหมครับ และเรามีโจทย์ครับว่าเราจะมีการปรับเพิ่มขนาด lot size นะครับในกระบวนการแก้ไม้เนี่ยนะครับให้เพิ่ม สอง เท่าทุกครั้ง เราจะมีเก็บค่าตัวแปรตัวหนึ่งครับ ที่เราตั้งไว้ range of buy กับ range of sell นะครับในกรณีฝั่ง buy นะครับก่อนจะเปิดไม้แรกนะครับ ผมเก็บขนาด lot size range of buy เท่ากับ หกสิบ ก็คือนำค่าจากตัวค่าคงที่ grid distance มาใช่ไหมครับ และผมเปิดไม้ buy ไม้แรกด้วยขนาดจุดศูนย์หนึ่งนะครับ ใส่ volume upper limit ไปด้วยนะครับ no stop loss no take profit เปิดไม้แรกด้วยจุดศูนย์หนึ่งแล้วก็เก็บขนาด lot size ไม้แรกนะครับจุดศูนย์หนึ่งไว้ในตัวแปร lot b นะครับ ต่อมานะครับ ทุกครั้งที่มีการเปิดไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ buy หรือไม้ sell เนี่ย ตัว range of buy ต้องปรับเพิ่ม สอง เท่าทำหน้านี้ได้ไหมทำได้ แต่ทำหน้า on trade ง่ายกว่าครับ มาที่หน้า on trade ผมตั้งโจทย์เลย ใช้บล็อก position create ถ้ามีการเปิดไม้ filter by type เลือก buy ความหมายคือถ้ามีการเปิดไม้ buy นำบล็อก formula มานะครับ ใส่สมการ range of buy ก่อนเปิดไม้แรกมีค่า หกสิบ ใช่ไหม คูณด้วย สอง นะครับ ก็คือ adjust distance เรามีวัตถุประสงค์จะเพิ่มระยะกิจ สอง เท่าใช่ไหมครับ adjust distance ค่าเริ่มต้นคือ สอง ถ้าใครต้องการจะปรับให้ระยะกิจน้อยกว่านั้น เช่น หนึ่งจุดห้า เท่า ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ เก็บผลลัพธ์นะครับ range of buy จาก หกสิบคูณสองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไว้ในตัวแปร range of buy นะครับ range of buy ก็จะปรับเพิ่ม สอง เท่านะครับ ทุกครั้งที่มีการเปิดไม้ เช่นเดียวกันครับ position create filter by type เลือก sell เมื่อมีการเปิดไม้ sell range of sell ก็จะปรับเพิ่ม สอง เท่าเช่นเดียวกัน อันนี้คือการทำงานในหน้า on trade นะครับ กลับมา ตอนนี้เมื่อเปิดไม้แรกนะครับ range of buy เพิ่มขึ้น สอง เท่า มาดูฝั่ง sell นะครับ โหมด sell เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าเราอนุญาตให้เปิดไม้ sell ได้ ถ้าเราเล่นเพื่อความปลอดภัย เราก็ควรจะเปิดไม้ sell ตอนเป็น downtrend uptrend ควรเปิดไหมครับ ไม่ควรเปิดนะครับ No position ตรวจเช็คว่าตอนนี้มีการเปิดไม้ sell ไหม filter by type เลือก sell นะครับ เช็คคุณลักษณะของแท่งเทียนก่อนหน้าที่เราจะเปิดไม้ sell อ่ะ อันที่ หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาลง bear only นะครับ candle ไอ ดี หนึ่ง คือแท่งเทียนก่อนหน้านะครับ โดยมี upper wick size ไส้เทียนด้านบนนะครับ ยาวอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ candle size ไส้เทียนด้านล่างเราไม่สนใจ candle size ที่เราจะให้การพิจารณาคืออย่างน้อยต้อง หนึ่งร้อย pip ขึ้นไปนะครับ หรือแท่งเทียนด้านก่อนหน้านะครับ candle ไอ ดี หนึ่ง เป็น bear only เป็นขาลง แต่เป็นขาลงที่มีตันๆนะครับ ก็คือมีไส้เทียนน้อยๆครับ upper wick size อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ lower wick size อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ candle size ที่เราสนใจคือไม่ต่ำกว่า ร้อย pip นะครับ อันนี้คือคุณสมบัติที่เราจะพิจารณาในการเปิดไม้ sell ไม้แรก เอาบล็อก or จาก controlling block มานะครับ เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริงครับ ก็ผ่านการพิจารณานะครับ สัญญาณผ่านมา once per bar เปิดแค่ หนึ่ง ไม้ต่อ หนึ่ง แท่งเทียน range of sell นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ เปลี่ยนเป็น หกสิบ นะครับ โดยรับค่าจากตัวค่าคงที่ grid distance และก็เปิดไม้ sell ไม้แรกด้วยขนาดจุดศูนย์หนึ่ง no stop loss no take profit ใส่ volume upper limit ไปด้วยกันล็อตกระโดดนะครับ หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกหน้า on trade ทำงาน ใช่ไหมครับ ปรับ range of sell เป็น สอง เท่าจาก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ modify variable ก็จะเก็บขนาด lot size ไม้แรกจุดศูนย์หนึ่งไว้ในตัวแปร lot s นะครับ มาดูฉากทัศน์ที่เปิดไม้แล้วผิดทางบ้าง เปิดไม้ buy ไม้แรก if position ตรวจเช็คว่ามีการเปิดไม้ buy ไม้แรกใช่ไหม มีการเปิดไม้ buy อยู่ใช่ไหมครับ if position เช็คว่ามีการเปิดไม้ buy อยู่ไหม ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ for each position ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ ลงไป block condition รับข้อมูลมาเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบัน ถ้าราคาปัจจุบัน candle close candle ไอ ดี ศูนย์ ต่ำกว่า open price ก็คือต่ำกว่าการจุดเปิดไม้ buy ก่อนหน้า ขาดทุน กระบวนการแก้ไม้เริ่มทำงาน จะเปิดไม้ buy แก้ตอนไหนครับนำบล็อก no position nearby สร้างระยะ grid นะครับ เห็นไหมครับ เราเอาตัว range of buy มาเป็นตัวกำหนดระยะ grid ในรูปแบบของ around the price เปิดไม้แรก range of buy กลายเป็น ร้อยยี่สิบ ระยะ grid ร้อยยี่สิบ นะครับ Filter by type เลือก buy เนี่ยมันจะถูกแบ่งครึ่งเพราะเป็น around the price ใช่ไหมเช็คด้านบนไม้ buy หกสิบ ด้านล่างไม้ buy หกสิบ นี่คือที่มาของระยะ grid หกสิบ pip นะครับ ก็เปิดไม้ buy ในกระบวนการแก้ไม้ แต่เราจะเปิดแบบเพิ่มขนาด lot size ครับนำบล็อก formula มานะครับ lot B จากเดิมที่เก็บจุดศูนย์หนึ่งคูณด้วย lot x คือ สอง กลายเป็นจุดศูนย์สอง เห็นไหมครับ lot B จะเปลี่ยนค่าเป็นจุดศูนย์สอง ในการเปิดไม้ buy ในกระบวนการแก้ไม้ เราจะเปิดด้วยขนาด lot B lot B จะเพิ่มขึ้น สอง เท่าทุกครั้งนะครับในกระบวนการแก้ไม้นะครับ no stop loss no take profit ใส่ once per bar ไปด้วย เพื่อจะจำกัดการเปิดไม้แก้เนี่ยหนึ่งแท่งเทียนเนี่ยไม่เกินไม้เดียวนะครับ ในส่วนของฝั่ง sell เช่นเดียวกันครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell if position จะเช็คว่ามีการเปิดไม้ sell ไหม filter by type เลือก sell for each position ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูล ไปให้ block condition ตรวจเช็คกับราคาปัจจุบันว่าสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ไหม เปิดไม้ sell ราคาสูงขึ้นขาดทุนใช่ไหมครับ เราจะเปิดไม้ sell เพิ่ม เราจะสร้างระยะ grid no position nearby นะครับ filter by type เลือก sell เป็นการสร้างระยะ grid ฝั่ง sell หลักการเดียวกันนะครับ แล้วก็เปิดไม้ sell นะครับนำ once per bar มานะครับ ก่อนจะเปิดไม้ sell ปรับเพิ่มขนาด lot S เป็น สอง เท่า เปิดไม้ sell นะครับ ใช้บล็อก sell now นะครับ ด้วยขนาด lot S ซึ่งมันจะเปิดไม้ sell ในกระบวนการแก้ไม้เนี่ยเพิ่ม สอง เท่าทุกครั้งใช่ไหมครับ ตามสมการของบล็อก formula ด้านบน อันนี้คือกระบวนการแก้ไม้ แล้วจะแก้ไม้ถ้าประสบความสำเร็จกลับมามีกำไรได้ปิดตอนไหนครับ If position ดู area ของการปิด order close order ถ้ามีการเปิดไม้ buy หรือเปิดไม้ sell แล้วพบว่าเช็คผลกำไรของทั้งสองฝั่งรวมกันเลยนะครับ either buy or sell เนี่ยถ้ามันมากกว่า ห้า เหรียญ close money คือ ห้า เหรียญใช่ไหมครับ เราก็จะปิดออเดอร์โดยการใช้บล็อก close position ปิดทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell แต่ถ้ามันขาดทุนล่ะ เราจะมีการเช็คขาดทุนด้วยครับ เช็ค loss หลักการเดียวกันครับ ใช้บล็อกเดียวกันนะครับ เช็ค profit unrealized เหมือนกันนะครับ เช็คผลกำไรทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell แต่รูปแบบการเช็คต่างกัน จาก greater than เป็น lower than เช็คน้อยกว่าค่าติดลบ อย่าง cut loss money เราตั้งไว้ลบ สามพันเนี่ย แสดงว่าถ้ามันขาดทุนเกิน สามพัน เหรียญ ก็ยอมแพ้เช่นเดียวกันครับ ปิด order buy ปิด order sell หลังจากปิด order แบบรวบไม้ไปแล้ว เราก็จะ reset ตัวแปรใช่ไหมครับ ตัวแปรมีอะไรบ้างนะครับ lot B count B profit B lot S count S ถ้ามันเกิน ห้า เราก็ใช้ modify variable สอง อัน profit S ใช่ไหมครับ range of buy range of sell นะครับ กลับมาเป็นค่า หกสิบ pip เป็นค่าเริ่มต้น เพื่อจะเริ่มต้นใหม่นั่นเอง ส่วน back test mode เนี่ย มันทำให้การ back test ไวขึ้นยังไง มาดูตรงนี้ครับ เราสร้าง block condition นะครับ ตั้งชื่อว่า back test mode เงื่อนไขภายในคืออะไรครับ value boolean รับค่าจาก back test mode ค่าเริ่มต้นคือ false false คือ ศูนย์ ตั้งเงื่อนไขเท่ากับ ศูนย์ ในสภาวะปกติบล็อกนี้ทำงานไหมครับทำงานนะครับ พอมันทำงานปุ๊บ ตัว bucket of position นะครับ ตะกร้า ไอ ดี สีเขียวเก็บข้อมูลไม้ buy bucket of position ตะกร้า ไอ ดี สีแดงเก็บข้อมูลไม้ sell bucket of close position ตะกร้า ไอ ดี สีเทา เก็บข้อมูลไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนำ modify variable ไปดึงข้อมูล ดึงข้อมูลจากตะกร้า ไอ ดี สีเขียว เลือกคุณลักษณะข้อมูลเป็นเขาคือจำนวนไม้ เราก็จะได้จำนวนไม้ buy ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น เก็บไว้ในตัวแปรเขา B ดึงข้อมูล profit จากตะกร้า ไอ ดี สีเขียว เราก็จะได้กำไรของไม้ buy ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น เก็บไว้ในตัวแปร profit B เห็นไหมครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับ หลักการเดียวกันดึงจากตะกร้า ไอ ดี สีแดง เก็บไว้ในตัวแปร count S ก็จำนวนไม้ sell ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น profit ดึงจากตะกร้า ไอ ดี สีแดง เก็บไว้ในตัวแปร profit S ก็ได้กำไรของไม้ sell ที่เปิดอยู่ณขณะนั้น ส่วนอะไรครับ ถ้าเราดึงข้อมูลจากตะกร้า ไอ ดี สีเทา ก็คือดึงข้อมูลไม้ที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว ไม้ buy ไม้ sell เราอยากรู้ว่าปิดไปแล้วกี่ล็อต เห็นไหมครับ value to get เราเลือกเป็น total value แบบซ้ำกัน เก็บไว้ในตัวแปร total close lot แล้วเราก็เอาค่าเหล่านี้มาแสดงบนชาร์ตให้เกิด Data ที่มองเห็นง่ายใช่ไหมครับ ผ่านบล็อกคอมเมนต์ ในบล็อกคอมเมนต์วันนี้เราจะสอนเทคนิคการแสดง สอง ตัวแปรภายใน หนึ่ง บรรทัดทำอย่างไรนะครับอ่ะเราโชว์ title เป็นชื่อของ อี เอ นะครับ โชว์ balance ในแถวที่หนึ่ง row หนึ่ง โชว์ equity แถวที่ สอง มาดูแถวที่ สาม นะครับ ผมจะโชว์ทั้ง count buy และ count sell ในแถวเดียวกัน วิธีการนะครับ ผมใช้คำสั่ง double to string ใช้ normalize double ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะ double to string นะครับ ตามด้วยวงเล็บ คำสั่งนี้มันจะเปลี่ยนตัวเลขให้กลายเป็นตัวอักษรนะครับ โดยการดึงตัวแปรเขา b นะครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวอักษร คอมมาศูนย์คือต้องการจุดทศนิยมของตัวเลขกี่ตำแหน่ง คอมมาศูนย์คือศูนย์ตำแหน่ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นข้อความละ บวกกับ slash ที่เป็นข้อความก็ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดคอมตัว slash ไว้ เห็นไหมครับ บวกกับ double to string ดึงตัวแปร count s มา ทศนิยมศูนย์ตำแหน่ง นี่คือวิธีการนะครับ แปลงตัวเลขให้เป็นตัวอักษร แล้วเอามาแสดงบนบรรทัดเดียวกัน น่าสนใจนะครับ profit buy profit sell หลักการเดียวกันครับ double to string รับ data มาจากตัวแปร profit b นะครับ ทศนิยมศูนย์ตำแหน่ง double to string profit s ทศนิยมศูนย์ตำแหน่งนะครับ total close lot ปิดออเดอร์ไปแล้วกี่ล็อตนะครับ ดึงมาจากตัวแปร total close lot นะครับ อันนี้คือวิธีการแสดง Data บนนะครับ บนชาร์ตผ่านบล็อกคอมเมนต์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูภาพการใช้งานกันนะครับ นี่คือภาพนะครับการ backtest นะครับ แบบ Visual Mode ดูภาพการทำงานด้วยนะครับ บนแพลตฟอร์ม MetaTrader ไฟว์ เห็นไหมครับ เราจะโชว์ count buy count sell ในแถวเดียวกัน เราจะโชว์ profit buy profit sell ในแถวเดียวกัน เราจะดู total close lot order buy order sell ที่ปิดไปแล้วรวมกันมีกี่ล็อต สวยไหมครับ เราสามารถแสดงหลาย ๆ ตัวแปรได้ในบรรทัดเดียวด้วยนะครับ โดยการใช้คำสั่ง double to string นะครับ ใน MetaTrader ไฟว์ ผู้เรียนนำไปพัฒนาใช้งานนะครับ เวลาเรา backtest วัตถุประสงค์ก็คืออะไรครับ เราจะดูว่ามันทำงานตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไหมนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดเนี่ยมันเป็น process ที่เราคิดพิจารณาอย่างมีตรรกะมี logic ที่มีเหตุมีผลใช่ไหมครับ เมื่อ process มันดีเราก็มีความคาดหวังว่า result มันจะต้องดีตาม EA ที่ผมให้ไปนี่นะครับนำไปเปิดไปปรับไปแก้ได้ผ่าน FxDreema นะครับ ดังนั้นก่อนที่ผู้เรียนจะใช้งานนำมา backtest ดูก่อน พึงพอใจกับผลการใช้งานไหม ถ้าไม่พึงพอใจไปปรับไปจูนไปพัฒนาต่อนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มเรียนนะครับ รายละเอียดการสมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ สมัครสมาชิกแล้วทักหาผมที่ Line Official Account ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ